สวัสดีครับ ผมนายราเชนทร์ เขียวงาม รหัสนักศึกษา 61070318 ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัญญากัลป์ เตชะพีระสิทธิ์ รหัสนักศึกษา 61070328 ค่ะ
ครับผม วันนี้พวกเรานะครับจะมานำเสนอระบบสกัดและแสดงผลหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับผม ที่มาและความสำคัญนะครับ การลงทุนหรือการซื้อขายหุ้นจำเป็นต้องอาศัยปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน การลงทุนถึงจะสร้างผลกำไร การทำกำไรของบริษัท ความแตกต่างของบริษัทในโครงงานนี้ ทางคณะผู้จัดทำนำเสนอข้อมูลที่ส่งเสริมการลงทุน โดยได้มีการนำเสนอข้อมูลข่าวสารงบแสดงฐานะทางการเงิน ราคาหุ้น เงินปันผล และการเปลี่ยนแปลงผลตอบแทนในแต่ละปี โดยนำเสนอในรูปแบบของการ visualization ที่มีความเกี่ยวข้องต่อการพิจารณาเฉพาะกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารครับผม 2 วัตถุประสงค์นะครับ ก็คือ 1 สกัดและแสดงผลถึงแนวโน้ม เพื่อเลือกลงทุนในกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร 2 แสดงผลการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจในแต่ละปี แบบภาพรวมแล้วก็รายบริษัทครับผม 3 ขอบเขตของงานนะครับ โครงงานนี้นะครับจะเก็บข้อมูลหุ้นกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของหุ้นในตลาดเซ็ตนะครับ โดยจะมีการจัดเก็บข้อมูลจากหลายแหล่งนะครับ โดยข้อมูลที่เรามีการจัดเก็บก็คือราคาเปิดราคาปิดของหุ้นนะครับ งบการเงินของบริษัท ปริมาณการซื้อขายจากเว็บที่รายงานข่าวหุ้นนะครับ โดยมีแหล่งข้อมูลดังนี้นะครับ 1. Settrade 2. Morningstar 3. Yahoo Finance 4. ธนาคารแห่งประเทศไทย 5. ตลาดหลักทรัพย์ 6. Post Today แล้วก็ 7 นะครับ ข่าวหุ้น 4. ระบบการทำงานนะครับ 1. แสดงกำไรต่อหุ้น 10 อันดับ และกราฟราคาบริษัท 10 อันดับครับ 2. แสดงรายละเอียดของหุ้นในแต่ละบริษัท โดยจะแสดงในรูปแบบของกราฟ แล้วก็ตารางข้อมูลครับ 3. แสดงหน้างบการเงินของแต่ละบริษัท 4. แสดงการเปลี่ยนแปลงการทำกำไร แล้วก็ผลตอบแทนของหุ้นในแต่ละปีนะครับ 5. แสดงการเปรียบเทียบนะครับของทั้งสองบริษัท 6. แสดงข่าวสารเกี่ยวกับหุ้นนะครับทั้งภายในแล้วก็ภายนอกครับผม
เทคโนโลยีที่ใช้บนระบบของเรานะคะ จะประกอบไปด้วย Visual Studio Python Django JavaScript Chart.js AnyChart ค่ะ ในหน้าเว็บไซต์ของเรานะคะ จะประกอบไปด้วยหน้าหลักของเว็บไซต์ หน้าหลักของเว็บไซต์นะคะ จะนำเสนอข้อมูลข่าวสาร อัตราเงินเฟ้อ รายงานแนวโน้มของธุรกิจนะคะ จากธนาคารแห่งประเทศไทย กำไรต่อหุ้น 10 อันดับ และกราฟราคาบริษัท 10 อันดับด้วยกันค่ะ ในหน้าต่อมานะคะ จะเป็นหน้าของบริษัทค่ะ ในหน้าของบริษัทเราจะมีการนำเสนอ EPS PE Market Cap Ratio to Fair กราฟราคา กราฟเปอร์เซ็นต์ของผู้ถือหุ้นรายใหญ่ กราฟเงินปันผล กราฟกำไรต่อหุ้น และกราฟอัตราผลตอบแทนค่ะ ซึ่งเราทำการนำเสนอในรูปแบบการเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของแต่ละปี ในหน้าต่อมานะคะ จะเป็นในหน้าของงบการเงิน งบการเงินจะประกอบไปด้วย Income Statement Balance Sheet Cash Flow Static และหน้า Overview ค่ะ ในหน้าต่อมาจะเป็นในหน้าของข่าวสาร ซึ่งข่าวสารนี้จะมีการกล่าวถึง เป็นข่าวสารที่กล่าวถึงบริษัท และข่าวสารที่บริษัททำการแจ้งออกมาเองจากธนาคารจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ในหน้าเว็บไซต์สุดท้ายนะคะ จะเป็นในหน้าเว็บจะเป็นเว็บไซต์จะเป็นหน้าเว็บไซต์ที่แสดงการเปรียบเทียบราคา และเงินปันผลระหว่าง2บริษัทด้วยกันค่ะ สรุปผลการดำเนินงาน ผลจากการศึกษาโครงงานนี้ได้วางแผนและออกแบบระบบเป็นเว็บแอปพลิเคชันโดยจะเน้นการแสดงผลถึงปัจจัย สินทรัพย์ หนี้สิน ผู้ถือหุ้น อัตราผลตอบแทน กำไรต่อหุ้น ที่ผู้ลงทุนให้ความสนใจ ซึ่งเป็นตัวเลือกในการประกอบการตัดสินใจให้มีประสิทธิภาพต่อการลงทุน โดยระบบจะแสดงผลในรูปแบบของ Visualization ที่ผู้ใช้งานสามารถเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของธุรกิจและเปรียบเทียบข้อมูลแต่ละปี ส่งเสริมให้นักลงทุนนั้นเห็นความแตกต่างข้อมูลที่มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้แล้วผู้จัดทำยังได้เพิ่มการเปรียบเทียบข้อมูลหุ้นของทั้งสองบริษัท ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกันเพื่อเป็นตัวเลือกอีกทางหนึ่งค่ะ ขอจบการรายงานนำเสนอโปสเตอร์แต่เพียงเท่านี้ค่ะ